นะอยู่ที่เอ่อกาชาดวังน้อยครับเนี่ยนี่ครับนะงานกาชาดวังน้อยนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ <coughs> อ่ามื้อนี้มาเบิ่งเสียงอีสานครับมื้อนี้นะครับโอ้ครับ เบิ่งบรรยากาศครับโอ้นะครับ บรรยากาศของเสียงอีสานนะครับ อืมเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อืมมื้อนี้ก็อยู่นี่แหละครับผมได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อืม เสียงอีสานครับมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งนะฮะบริวารเตรียมอุปกรณ์เนี่ยครับลองขึ้นเบิ่งซื่อๆนะครับ อืม ฝากพี่น้องผู้ใดมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะอืมมื้อนี้บ่ได้เอาขาตั้งครับรถหลายรถหลายครับย่างมาไกลยอมยอมมื้อนี้ครับ รอแหนมครับ รอขึ้น เสียงอีสานครับมื้อนี้นะครับ โอ้ เครื่องเสียง ระบบไฟแสงสีครับมื้อนี้ อืม มื้อนี้แอดบ่ได้เอาขาตั้งมานะครับมื้อนี้นะครับก็ใช้มือจับอยู่นะครับ แต่จั่งใดขออนุญาตตั้งตัวจับนิดเดียวครับ อาจจะไวนิดหนึ่งครับบ่นิดหนึ่งอะไวหลายอยู่ครับ ครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เอาอุปกรณ์นะครับเอามาครับย่างไกลครับนะครับเลยได้ขออนุญาตนะครับผมภาพปัจจุบันไหวครับอืมขออนุญาตนะครับพี่น้องก็เดี๋ยว อืมกำลังเซตกล้องกันอ่า ขออนุญาตนะครับ อืม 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 เดี๋ยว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 อ่าจะกลับมาไหนเนาะโอเคไงครับ ได้แนวจับเนี่ยซอยบ่ทันได้เล่นนะครับ อืม มื้อนี้มาเบิ่งเสียงอีสานครับ อืม แสงสีเสียงครับ อ๋อม่วนๆครับ มาเบิ่ง เสียงอีสานอยู่วังน้อยกันเนี่ย
ดังนกน้อย
ผู้ใดมาแล้วกดไลค์
บินล่องลอยร้างลา
นะใส่คอมเมนต์นำด้วยครับผม
ถิ่นฐา
ครับเป็นกำลังใจครับ
น ชีวิต ผูกติดกับงาน
โอ้
งานที่ต้องเดินทางแรมร้อน กี่เดือนกี่ปี
มื้อนี้อาจจะไหวเนี่ยแอดมิน
โบยบินอยู่บนเวทีสัญจร
บ่ได้มีขากล้อง
เลี้ยงตนให้พอพ้นความเดือดร้อน เอื้ออาทรพี่น้องวงทางให้อยู่ดี เหนื่อยจนท้อ วันที่รอก็ยังอยู่ไกล บางครั้งเราก็อยู่ไหว แต่คนรอบกายก็ยังเต็มที่ ต้องทนเข้มแข็ง ทนบินต้านลมด้วยแรงที่มี ร่วมทางร่วมทนสู้ไปอย่างนี้ หลายชีวิตฝากไว้ให้ใจ นำพา ต้องเป็นนางฟ้า ในป่าสมมุติ ยืนเป็นจุด รวมใจไม่ให้รอยร้าว เส้นทางนกน้อยบินล่องลอยใต้แดนแผ่นฟ้า อาศัยความเมตตา เคียงข้างในทุกทางบิน ดังนกน้อย บินล่องลอยมุ่งมาพึ่งใจ อ่อนล้าร้อนมาแต่ไกล ซบอุ่นไอต้องใที่เคยอยู่กิน นกเที่ยวผ่านทาง อย่าลืมแบ่งปันน้ำใจโรยริน เติมพลังให้มีเรี่ยวแรงโบกบิน
มาแล้วครับพี่น้อง แล้วเมื่อนี้ เรามาชม
สร้างงานศิลป์สร้างศิลปินตลอดไป
หมอลำ เสียงอีสานครับ ให้กำลังใจกับพี่น้องเอาชาวอีสานครับ
ดังนกน้อย บินล่องลอยมุ่งมาพึ่งใจ อ่อนล้าล่องมาแต่ไกล
ครับขออนุญาตพี่น้องย่างไปเบิ่งเก้าอี้กัน
อุ่นไอต้องใสที่เคยอยู่กิน
ครับ
นกเที่ยวผ่านทาง
เบิ่งบรรยากาศนำครับ
อย่าลืมแบ่งปันน้ำใจโรยริน
โอ้มีบวก
เติมพลังให้มีเรี่ยวแรงโบกบิน สร้างงานศิลป์สร้างศิลปินตลอดไป เติมพลังให้มีเรี่ยวแรงโบกบิน
โอ้
สร้างงานศิลป์สร้างศิลปินกล่อมโลก กล่อมโลกตลอดไป
เบิ่ง เดี๋ยวเอาเก้าอี้กัน บ่จื้อเนาะ ครับมื้อนี้เบิ่งบ่ดึกเท่าใดนะครับเพราะว่า มื้อนี้เฮ็ดงานอยู่ครับ คนหลายครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ชาวพระนครศรีอยุธยาพี่น้องวังน้อย
นี่ตัวหนึ่ง
ที่เคารพเป็นอย่างยิ่งครับ
ตัวเดียวครับ
นับว่าบุญภาวาสนาทรงสำหรับคำขึ้นมือนี้ ให้ลูกหลานทีมงานเสียงอีสาน
ตัวเดียวฮะ
โดยการนำของคุณแม่นกน้อยอุไรพร
แบงค์ห้าสิบ
พร้อมกับอาจารย์เอจักรพัฒน์ครับได้นำคาราวานความสุขความบันเทิง
ปลอมแบงค์ห้าสิบ
ลูกหลานบ้านตองหา จากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับนำคาราวาน กว่าสามร้อยชีวิตครับ มาส่งมอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องชาววังน้อย พี่น้องอยุธยาหรือว่าจะเป็นพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงคำขึ้นมือนี้
แบงค์ห้าสิบ
นะครับมาส่งลูกหลานทีมงานเสียงอีสาน กลับบ้านนะครับโค้งตาวสู่ภาคอีสานบ้านเฮ้าแล้วพี่น้องครับบ้านนี้
โอ้
นะครับถือว่าเป็นคิวสุดท้ายในรอบนี้ ในเขตกรุงเทพในเขตปริมณฑล นะครับพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วครับจับจองมองหาหมองนาง ให้หมอแก่สายหูสายตาของพี่น้องเด้อ นะครับมองใดเหมาะมองใดพอดีที่จะได้เห็นการแสดงอย่างชัดเจน มองใดจะได้ยินเสียงแบบชัดเจนพี่น้อง